สวัสดีครับผม เย็นห้าโมงกว่านะครับผม ห้าโมงเย็นกว่าแล้ว เป็นสวน เป็นสวนผักของลุงเขานะครับ เขาให้มาตีมิ้มที่ต้นมะขามนะครับ <laughs> เลย อยู่ว่างๆลองออกมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม นี่ครับผม ก็สูงครับผม รังใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ อ่า นู่นครับมีมนะครับผม อ่า นะครับ มีรังใหญ่อยู่สูงเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีอีกรังนึงนะครับ โห สูงกว่านี่นะครับผม ไป เดี๋ยวไปดูครับผม รังที่สอง แต่รู้สึกว่าจะเอารังเดียวนะครับ ใกล้จะมืดแล้ว เอารังเดียวครับผม รังนี้ยังไม่เอาก็ปล่อยไว้ก่อน สูงจัดนะครับ ต้นมะขามเหมือนกันนะครับผม ต้นมะขามเหมือนกันนี่ครับผม รังนี้ โอ้โห อยู่นู่นเลยครับนู่นครับ มีรังใหญ่กันนะครับ ใหญ่เท่ากันเลยครับผม ซูมครับผม ตอนซูมจะเบลอหน่อยครับ เดี๋ยวจะทำให้ชัดครับผม อ่า นี่ครับมีมใหญ่ครับ แต่สูงนะครับ นี่ครับ สูง สูงมากนะครับ ไปเดี๋ยวผมขอตีรังนู้นก่อนเลยครับ เพราะอาทิตย์นี้ <laughs> ไม่ได้ออกหาครับผม อยู่เวรทำงานนะครับผม อ่า สูงไม่สูงครับผม ดูครับ แต่ขึ้นง่ายครับผม เคยเคย ต้นนี้ผมเคยตีไปสองรังคู่ทีแล้วครับผม นะครับ เคยอยู่ตรงนู้นรัง แล้วก็ที่กิ่งนี้ครับผมรังนึง แต่วันนี้ย้ายไปอยู่กิ่งนู้น ปีนี้ย้ายไปอยู่กิ่งนู้นนะครับ ไม่ใช่วันนี้นะครับผม <coughs> ไปครับ เดี๋ยวขอตีรังนี้ เพราะเย็นจะมืดแล้วครับผม จะหกโมงแล้วด้วย <coughs> ขึ้นต้นไม้กัน ตอนเย็นก็อันตรายหน่อยนะครับ เจ้าตัวเล็กทำครบใหญ่เลย <laughs> จะรอให้รับมิ้มที่ล่าง ที่ล่าง แต่เขาจุดไฟจะมีน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องไปลุ้นกันเนาะ เนี่ยรอยใบมะขามเหี่ยวเลย กลัวจะดูดน้ำมาสิ แต่รังมันใหญ่เร้าใจครับผม ดูอีกทีครับ อ่า ดูต้นสันแบนมันนะครับผม มันใหญ่ครับผม นี่ครับ อ่า นี่ครับผม ใหญ่ครับผม นี่ครับ ไป ขอตีก่อนครับผม ขอขึ้นก่อน เพื่อจะไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวมืดครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ชมคลิปผมมาตลอดนะครับผมแล้วก็ ทาง YouTube นะครับคอมเมนต์มาหาโหดีใจมากครับผม บางทีก็ ถ้ามีเวลาผมก็จะเข้าไป เยี่ยมชม ตลอดนะครับผม ก็จะชมคลิปเขาด้วยนะครับผม <coughs> ไปครับเดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนครับ ขึ้นไม่ยากครับ นี่เลยไปกิ่งนี้ตายไปนี่นี่นี่ไปตัดนู่นครับผม <laughs> ต้นมะขามเปรี้ยวครับผมไปครับ เนาะ ใส่หมวก เดี๋ยวพ่อจะขึ้นแล้ว
ต้นน่ะ
เอาเอาลงมาแล้วครับผมนี่ครับผมหัวน้ำสุดยอดครับ ยังไม่ได้เขย่าตัวออกโอ้โห หลาย หลายหน่อยนี่เจ้าตัวเล็กครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> อาหนูล้น เดี๋ยวจะเขย่าแล้วครับผมเสร็จแล้วมัน ก็ไม่ใช่ว่าต่ำนะเนี่ยสูงกัน นะครับ
สูงลิบ
ไปเดี๋ยวผมขอเขย่าก่อน เขย่ามิ้มก็ไม่ให้ลังขาดก็เขย่าอย่างผมนะครับ มันจะไม่ ขาด นี่ครับ ไม่ขาด ถึงสันล่างเลยครับผม สวยงามมาก นะครับ สวย อ่ะหนูปัดตัวออก หาอะไรมาปัด เออ อ่ะ
สะดุ้งเลย
ไม่ต่อยไม่ต่อยมันหลบมันมันไม่ต่อย เป่าดิเอ้ยปัดดิ
ใช้มือปัดแทนแล้วครับพ่อผมก็ไม่ต่อยอะค่ะ
ใช้มือเปล่าปัดแล้ววันนั้นบอกสะดุ้งโอ้โหน้ำสวยงามครับผม หัวน้ำใหญ่ครับผมฉ่ำเลย ไปเดี๋ยว
จำชุ่มชื้น
หนูถือ
พอจับนะ
ถือไปเลย
ไปก่อนนะ
ค่อยๆเดินไป เดี๋ยวพอเก็บของก่อน
บ๊ายบาย
ใช้เชือกโรยมาครับผม นุ่งเกงขาสั้นครับ เดี๋ยวแป๊บครับผม ใส่กางเกงขาสั้นจริงๆครับผมเดี๋ยวผมขอดับไฟเก็บเชือกให้เรียบร้อยก่อนครับ ลังเดียวครับผม วันนี้ตีแค่ลังเดียวครับพรุ่งนี้ทำงานต่อ นะครับ เอาไฟไปดับที่หนองน้ำครับผม ไม่ประมาท อ่ะเก็บเสร็จแล้วครับผม ทำรังเดียวคงไม่ว่ากันเนาะ เพราะมันเย็นแล้วครับผม เชือกเสร็จแล้ว โอ้โหร้อน เย็นก็เหนื่อย เป็นสวนผักเขาครับ นี่ครับต้นนี้ครับที่ผมตี ไปครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับ